สองคำสั้นๆ นี้แก้ไขทุกเรื่อง ลูกหนี้ยืมเงินไปได้คืนในเร็ววัน จะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกต่อไป สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันทางช่องไลฟ์สาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังดังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ สองคำสั้นๆ นี้ ลูกหนี้ยืมเงินไปได้คืนในเร็ววัน เงินไม่ขาดมืออีกต่อไป ท่านผู้ฟังครับ ท่านพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร แห่งวัดถ้ำขาม สกลนคร เคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า ศิษย์คนหนึ่งของท่านมีความทุกข์ใจมาก เพราะถูกขอยืมเงินไป 200,000 บาท ซึ่งในเวลากว่า 20 ปีมาแล้ว นับว่าจำนวนมาก สัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืน จำเป็นต้องใช้ ไปขอคืนก็ปฏิเสธ บิดพลิ้วต่างๆ นานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้จริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ ได้อ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วยภาวนาให้ได้เงินคืน เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่ได้คืนต้องแย่แน่ๆ ท่านอาจารย์ท่านได้เล่าว่าท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกให้วิธีช่วยตัวเอง ทำเองตามท่านบอก แล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตาม และเขาก็ได้เงินคืนตามจำนวนที่ให้ยืมไป วิธีที่ท่านอาจารย์ฝั้นบอกลูกศิษย์เพื่อให้ได้เงินคืน ก็คือทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระให้อธิษฐานจิตขอให้ลูกหนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาดไป เพ่งจิตไปตามคำภาวนา พุทโธ พุทโธ พุทโธนั่นเอง ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ จะกี่วัน กี่เดือน กี่ปี แล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้เมื่อไร ก็เมื่อนั้นจะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่าวันสองวันเท่านั้นแหละ ศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จ เขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข และเล่าให้ท่านฟังว่าเขาได้เงินคืนทั้ง 200,000 บาทที่ยืมไปอย่างครบถ้วน หลังจากทำตามที่อาจารย์สอน ลูกศิษย์ท่านนั้นเล่าว่าเมื่อเขาอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็หยุดคิดถึงเงิน หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนาพุทโธ พุทโธ ไปเรื่อยๆเท่านั้น จนกระทั่งวันที่สองหรือวันที่สามต่อมา จิตก็สงบเกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วนไม่บิดพลิ้วอีกต่อไป เขาก็ได้ใช้เงินนั้นอย่างสบายใจไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใส เมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่าให้พากันช่วยตัวเองด้วยวิธีง่ายๆที่ท่านแนะนำเถิดจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกต่อไป มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ อานุภาพของการภาวนาพุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมากในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน แม้ในความเป็นจริงแล้วจะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตาม เพราะการภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่น ทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิหรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ บางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตาย นักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้งภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้จิตใจยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ตลอดเวลา แม้ตายไปก็ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมใช้ภาวนาพุทโธ ในโอกาสต่างๆ ของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย เพื่อให้จิตมีที่ยึดเหนี่ยว จิตใจเป็นสมาธิไม่เศร้าหมอง อานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นเล่าว่ามีภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างรุนแรง ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของภิกษุรูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเล่าว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกภาพถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบใจว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า เวลาภาวนาอาจจะภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกถึงพุท หายใจออกนึกถึงโธ สักสองสามครั้งก็ได้ตามความพอใจมากหรือน้อย แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วภาวนาพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงญาณในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาดมันจะบกพร่องบ้าง ก็ยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์อย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ